สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันนะคะ จะเป็นในเรื่องของการสร้างตารางในโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาทำการเปิดโปรแกรม Microsoft Excel กันก่อนนะคะ เมื่อเปิดโปรแกรม Microsoft Excel ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ทำการเลือกที่ Workbook เปล่าได้เลยค่ะ เมื่อเลือก Workbook เปล่าขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะปรากฏกับแผ่นงานนะคะของเราขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้นะคะในการทำงานของเราเพื่อให้ง่ายต่อการทำงานเหมือนเราทำอยู่ในโปรแกรม Microsoft Word นะคะ เราก็จะทำการนะคะตั้งค่ามุมมองนะคะ ให้เป็นมุมมองแบบเค้าโครงหน้ากระดาษนะคะ โดยทำการคลิกที่ Ribbon มุมมองนะคะ แล้วก็มาคลิกเลือกที่เค้าโครงหน้ากระดาษนะคะ คลิกได้เลยค่ะ ก็จะเปลี่ยนรูปแบบของการแสดงแผ่นงานนะคะ เป็นในลักษณะของกระดาษ A4 ขึ้นมานะคะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เราเลือกมุมมองการมองในการทำงานแล้วนะคะ ก็ให้มาตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะคะ ให้มาคลิกที่ริบบอนเค้าโครงหน้ากระดาษค่ะ เมื่อคลิกแล้วนะคะ ให้มาดูที่คำสั่งนี้ค่ะ คำสั่งขนาดนะคะ ให้มาเช็คดูว่าขนาดในการทำงานเนี่ยตอนนี้เป็นขนาดของกระดาษ A4 หรือไม่นะคะ ถ้าหากว่าเครื่องใครนะคะ ไม่ใช่ไซส์กระดาษ A4 นะคะ ก็ให้ทำการเลือกเป็นขนาดของกระดาษ A4 เสียก่อนนะคะ ต่อมานะคะคือการวางแนว ต้องการที่จะสร้างแผ่นงานสร้างกระดาษของเรานะคะ ให้เป็นในลักษณะของแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะคะ ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลย ถัดมานะคะคือเรื่องของระยะขอบนะคะ เราต้องการที่จะกำหนดระยะขอบนะคะ ขนาดไหนก็สามารถที่จะตั้งค่าเพิ่มเติมได้ หรือจะเลือกที่เขาตั้งค่ามาไว้ให้แล้วก็ได้นะคะ ในที่นี้ขอเลือกเป็นแบบปกตินะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการตั้งค่ามุมมองนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มในเรื่องของการสร้างตารางนะคะ จะสังเกตเห็นว่าในแผ่นงานของเรานะคะ ตอนนี้มันมีช่องเหมือนตารางอยู่ถูกไหมเอ่ย ทีนี้นะคะก็ให้ทำการคลิกที่เซลล์นะคะ ในพื้นที่ที่เราต้องการที่จะพิมพ์ข้อความลงไปได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ จะสร้างตารางนะคะ เป็นเหมือนการสำรวจข้อมูลอย่างง่ายก่อนแล้วกันนะคะ เมื่อเราพิมพ์หัวตารางนะคะ ที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทำการขยับช่องคอลัมน์นะคะ ตามขนาดที่เราต้องการได้เลย ชื่อสกุลให้ยาวขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ จะได้พอ แล้วก็ ชั้นเลขที่นะคะ ชั้นกับเลขที่เนี่ยเราต้องการให้ คอลัมน์นะคะมีขนาดเท่ากันนะคะ ก็ให้ทำการคลุมดำทั้งสองคอลัมน์นะคะ แล้วก็มาคลิกที่เส้นคั่นระหว่างคอลัมน์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขยับได้เลย คอลัมน์มันก็จะเท่ากันนะคะ ทั้งสองคอลัมน์ที่เราคลุมดำนะ ทีนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเราก็จะได้ตารางแบบที่เราต้องการแล้วถูกไหมเอ่ย แต่ ให้นักเรียนทุกคนนะคะลอง Ctrl P นะคะ หรือว่ากดที่ปุ่มไฟล์นะคะ แล้วก็ลองเลือกคำสั่งพิมพ์ดูนะคะ มันจะมีตัวอย่างแสดงก่อนพิมพ์มาให้เราดูนะคะ จะสังเกตเห็นว่าถ้าหากว่าเรา พิมพ์ออกมานะคะ ในรูปลักษณะของกระดาษเนี่ย มันจะไม่มีเส้นตารางปรากฏให้เราเห็นเห็นไหมคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ กดย้อนกลับมาก่อน แล้วทำการนะคะ คลุมดำทั้งหมดเลย คลุมดำพื้นที่ที่เราต้องการทำงาน ที่เราต้องการที่จะสร้างเป็นตารางทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้มาคลิกที่ริบบอนหน้าแรกค่ะ แล้วก็ให้มาดูที่ border ตรงนี้นะคะ หรือว่าเส้นขอบตรงนี้นะคะ ทำการคลิกลูกศรตรงข้างๆอันนี้ลงมาได้เลยนะคะ มันก็จะมีคำสั่งนะคะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นขอบนะคะ แบบร่าง เส้นขอบด้านบน ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ หรือว่าต้องการรูปแบบไหนนะคะ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลย หรือถ้าเราต้องการที่จะตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้มาคลิกเลือกที่เส้นขอบเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อคลิกมาแล้วนะคะ ก็จะปรากฏนะคะหน้าต่างขึ้นมา จะเป็นหน้าต่างของการจัดรูปแบบเซลล์นะคะ แล้วก็จะอยู่ในช่องของเส้นขอบนะคะ เมื่อปรากฏตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ มันก็จะมีคำสั่งหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรามาดูที่ส่วนแรกกันก่อนเลย ตรงนี้นะคะ ในกรอบนี้ก็จะเป็นส่วนของเส้นนะคะ จะมีเป็นสไตล์ของเส้นนะคะ อยากได้แบบไหน เป็นจุด เป็นไข่ปลา หรือว่าเป็นระยะห่างแบบไหนนะคะ รวมถึงความหนาของเส้นนะคะ เราสามารถเลือกได้ ถัดมานะคะก็คือสีของเส้นนะคะ ต้องการสีแบบไหน สีอัตโนมัติก็จะเป็นสีดำนะคะ หรือว่าถ้าใครต้องการสีอื่นนะคะ ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลย ถัดมานะคะ มาดูในส่วนนี้ค่ะ ส่วนของเส้นขอบ เส้นขอบตรงนี้นะคะ เราสามารถกำหนดได้เลยว่าเราต้องการเส้นขอบส่วนไหนบ้าง ต้องการด้านบน ตรงกลาง ด้านล่าง ด้านซ้าย ตรงกลางแนวตั้ง แล้วก็ด้านขวา หรือถ้าใครต้องการที่จะสร้างเส้นทะแยงมุมนะคะ ก็สามารถคลิกได้ มันจะมีเส้นทะแยงมุมตรงนี้ขึ้นมาให้เหมือนกันนะคะ จะทะแยงทางไหนนะคะ ก็สามารถตั้งค่าได้เลยตรงนี้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ขอไม่เลือกทะแยงมุมนะ จะเอาแค่เส้นแนวนอนกับเส้นแนวตั้งนะคะ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้มาคลิกที่ปุ่มตกลงได้เลยค่ะ ก็จะมีเส้นสีดำนะคะ ปรากฏขึ้นมานะคะ เป็นตารางที่เห็นชัดขึ้นนะคะทีนี้เมื่อเราใส่เส้นให้กับตารางเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าถ้าเราปริ้นออกมาในรูปลักษณะของกระดาษเนี่ย จะเห็นเป็นเส้นตารางขึ้นมาหรือยังนะคะ มาคลิกที่ปุ่มไฟล์ได้เลยค่ะ เลือกคำสั่งพิมพ์ค่ะ ก็จะเห็นตัวอย่างกล่องพิมพ์ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าจะมีเส้นนะคะ เป็นตารางขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการสร้างตารางในโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ ไว้เดี๋ยวติดตามดูกันค่ะ